พระองค์ทรงทำการเหมือนมิอาลัยแก่ชีวิตองค์เอง และไม่ห่วงคนเคียงข้าง หม่อมฉันทิ้งบ้านทิ้งเมืองมา ก็หาใช่จะมาเพื่อรอชมพระองค์สิ้นพระชนชีพกลางศึก มาเพื่อถวายงานและถวายใจ ให้กับราชันที่ยังมีลมหายใจ มิได้มาเพื่อถวายน้ำตาให้มหาราชในพระบรมโกศ
พวกเจ้าหาสำเนียกหรือไร ว่าอันนี้เราติดศึกหงสาอยู่มามัวสุมหัวเสวยสุขคลุกกันอยู่แต่ในรั้วกำแพงวังหาได้ใส่ใจไม่ว่าพวกพม่ารามันมันเข็นฆ่าชาวสยามไปกี่มากน้อยแล้ว มิน่าเรา เราถึงต้องตกเป็นเมืองขึ้นของพวกมัน
เหล่าเสือหมอบแมวเซาของทัพพระเจ้าเชียงใหม่ มันลาดเข้ามาจนถึงชานพระนคร
รีบกลับเข้าเมืองดีกว่ารัตนาวดี
พม่ารามันที่ไหนกัน ข้าไม่เห็นแม้เพียงเงา
นั่นไง
โทรทานเมงสอกรีธาทัพออกจากค่ายบ้านสะเกตแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
มึงเร่งกลับไปบอกให้ไอ้ทิ้ง ให้มันถอนทัพกลับมาบัดเดี๋ยวนี้ หากมันรีรอ ก็ให้ตัดหัวไอ้ทิ้งมาให้ข้า
อย่าให้มันหนีนะไอ้ยาย
จงเผยเสียหน้าปืนไฟ ทุกกระบอก
หยุดดูข้างนั้นนาที ข้ายังพอมีกำลังจะไปยึดอโยธยาได้ อย่าว่าแต่อโยธยาเลย ต่อให้เป็น ประพัดแผ่นดินที่ต้าฉินข้าก็สามารถจะเอาชัยได้ ข้า นอนเปี้ยบเยง ราชบุตรแห่งพระเจ้าไปยังนองชนะติดทิศ ข้าหาได้เป็นรองผู้เป็นบิดาไหมข้าข้า
มณีจันทร์ ที่ข้าแสนรักเป็นอาปานดวงใจมาแต่แรกพบ